สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านที่กำลังเข้ามารับชมคลิปนะครับผมที่ช่องบาบูสินค้าเกษตรของเรานะครับผมก่อนอื่นเข้ามาอย่าลืมกดคนละไลค์ให้ผมหน่อยนะครับผมคอมเมนต์เป็นกำลังใจนะครับผมกดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะ วันนี้ผมมีสินค้าเกษตรกรครับผมเนื่องจากช่วงนี้เราเกิดภาวะสงครามเนาะอ่าแล้วก็ทางการเมืองการเมืองไม่นิ่งนะครับผมแล้วก็เกิดอุทกภัยต่างๆเศรษฐกิจแย่นะครับผมอันนี้บอกตรงๆวันนี้ผมจะมาช่วยเกษตรกรขายนะครับผมขายหน่อไม้ถุงนะครับผมหน่อไม้ป่าถุงนะครับผมเป็นหน่อไม้จากชัยภูมินะครับผมสามารถเก็บไว้ได้ทานได้นานเป็นปีเลยนะครับผมสำหรับใครนะครับผมที่ชอบกินหน่อไม้นะครับผม อันนี้เป็นหน่อไม้ฮวกเอ้ยหน่อไม้ฮวกนะครับผมเป็นหน่อไม้ป่านะฮะขนาดถุงจะเป็นแบบนี้นะครับผม เกษตรกร เขาบอกว่าปีนี้เขาไม่มีการขายส่งออกเนื่องจากตลาดปิดทั้งหมดนะครับผมแล้วก็ไม่มีรายได้ผมจึงมาช่วยเขาขายกันนะครับผม เป็นหน่อไม้ป่าจากชัยภูมินะครับผมเขาจะเอาหน่อไม้สดๆลงมาแล้วเอาไปเผาเผาเสร็จนะครับผมแล้วเอามานึ่งใส่ถุงเนาะ นึ่งใส่ถุงแบบนี้สามารถแขวนและเก็บไว้ได้กินนานเวลาจะกินเอาออกไปต้มครับผมออกไปต้มแล้วสามารถต้มสักประมาณ สิบถึงยี่สิบ นาทีพอน้ำเดือดนะครับให้จืดแล้วก็สามารถกินได้เลยนะครับผม อันนี้มาช่วยเกษตรกรนะครับผมในยุคข้าวยากหมากแพงคนไทยเราต้องช่วยกันนะครับผมวันนี้ผมมาขายสินค้าเกษตรกรนะครับผมหน่อใหญ่ก็จะเป็นประมาณนี้แล้วก็จะมีหน่อเล็กๆด้วยหน่อเล็กๆก็จะได้เยอะหน่อยนะครับผม อ่าถุงละประมาณครึ่งกิโลนะครับผม วันนี้ผมจัดจำหน่ายหน่อไม้ฮวกนะครับผมหน่อไม้อัดถุงนะครับผมสินค้าที่สามารถเอาไปต้มตุ๋นอุ่นทอดหรือกินกับลวกจิ้มกับน้ำพริกได้นะครับผมตัวนี้เลยนะครับผมหนึ่งถุงจะขนาดขนาดอ่าน้ำหนักครึ่งกิโลเนาะถุงละสี่สิบบาทนะครับผมถุงละสี่สิบบาทเราจะจัดจำหน่ายเป็นชุดนะครับผมหนึ่งชุดสิบถุง หนึ่งชุดสิบถุง หนึ่งชุดสิบถุงปกติสิบถุงจะสี่ร้อยบาทพอดีเนาะแต่ผมจะคิดแค่สิบถุงสี่ร้อยบาทส่งฟรีนะครับผมสิบถุงสี่ร้อยบาทส่งฟรีนะครับผมหน่อไม้อัดถุงแบบนี้นะครับผมหนึ่งชุดสิบถุงนะครับผมสี่ร้อยบาทส่งฟรีนะครับผมท่านใดสนใจทักแชท add ไลน์โทรมาหาเราได้เลยที่เบอร์ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สี่ หนึ่ง แปด เก้า แปด แปดนะครับผมใครรับสามชุดนะครับผมใครรับสามชุดสามสิบถุงนะครับผมสามชุดสามสิบถุง หนึ่งพันหนึ่งร้อยบาทส่งฟรีโทรมา add ไลน์มาที่เบอร์ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สี่ หนึ่ง แปด เก้า แปด แปดนะครับผมสิบถุงสี่ร้อยจะได้ประมาณนี้หนึ่งถุงสองถุง สามถุงสี่ถุงห้าถุงหกถุงเจ็ดถุงแปดถุงเก้าถุงสิบถุงแบบนี้สี่ร้อยคือคุ้มมากนะครับผมคุณสามารถแขวนไว้นะครับผมไว้แขวนไว้อ่าเวลาจะกินก็เอาค่อยเอาออกมาต้มได้เลยนะครับผมเขาสามารถอยู่ได้เป็นปีเลยนะครับผมสำหรับหน่อไม้ฮวกหน่อไม้ป่าชัยภูมิอัดถุงแบบนี้นะครับผม หน่อสวยๆอ่อนๆนะครับผมไม่ไม่เป็นหน่อยาวนะครับผมเลือกตั้งแต่หน่อสวยๆเลยอันนี้เป็นผลิตภัณฑ์ของชาวบ้านของคนแก่นะครับผมเนื่องจากปีนี้เศรษฐกิจย่ำแย่เนาะก็ผมก็ช่วยเป็นแรงผลักดันให้ชาวบ้านให้เกษตรกรมีรายได้อีกหนึ่งทางนะครับผมถ้าใครสนใจนะถุงแบบนี้ถุงละสี่สิบบาทนะครับผมเราขายหนึ่งชุดสิบถุงสี่ร้อยบาทส่งฟรีมีบริการเก็บปลายทางนะครับผมท่านใดสนใจทักแชท add ไลน์หรือโทรมาหาเราได้เลยที่เบอร์ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สี่ หนึ่ง แปด เก้า แปด แปด หนึ่งร้อยถุงขึ้นนะครับผมผมจะให้ราคาพิเศษนะสำหรับใครที่สั่งหนึ่งร้อยถุงขึ้นนะครับผมในราคาพิเศษใครจะเอาไปขายต่อก็ได้นะครับผมโทรมาสอบถามได้เลยถ้าใครอยากได้ร้อยถุงขึ้นนะโทรหน่อไม้ชัยภูมิอร่อยครับผมอันนี้ผมไม่ได้ present หน่อไม้จังหวัดตัวเองนะคือหน่อไม้ที่เนี่ยมันจะอร่อยกว่าที่อื่นนะเนี่ยครับผมอ่ะแบบนี้ก็มีนะครับผมแบบนี้ก็มีแบบนี้สามถุงรออ่าสามถุงอ่าถุงละสี่สิบบาทสี่สิบบาทผมก็ขายเหมือนกัน สิบถุงสี่ร้อยเหมือนกันแบบที่เขาสับไว้แบบนี้เอาไปอุเอาไปแกงนะครับผมไม่ต้องไปเสียเวลานะครับผมฝานให้นี่เพราะว่าเขาจะสอยมาแบบนี้แล้วนะครับผมเนี่ย แบบนี้ก็มีนะครับผมแบบเป็นเส้นก็หนึ่งชุดสิบถุงสี่ร้อยบาทเช่นกันนะครับผมใครอยากได้อ่าร้อยถุงขึ้นมีราคาส่งนะครับผมโทรมา add ไลน์มาที่เบอร์ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สี่ หนึ่ง แปด เก้า แปด แปดได้เลยนะครับผมหน่อไม้อัดถุงนะครับผมหน่อไม้ฮวกอัดถุงนะครับผม เวลาจะกินก็แค่แกะออกและเอาออกไปต้มประมาณ สิบถึงยี่สิบ นาทีให้จืดนะครับผมก็คุณก็สามารถเอาไปกินกับพวกแจ่วพวกน้ำพริกนะครับผมหรือเอาไปทำพวกพะแนงต่างๆเอาไปประกอบอาหารต่างๆได้เลยนะครับผมตรงนี้